สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ IT ง่ายนิดเดียวนะฮะ คู่มือชีวิตรอดในยุค IT นะฮะทำอะไรให้ปลอดภัยทำอะไรให้รู้ทัน IT ด้วยเรื่องที่ง่ายนิดเดียวนะฮะ ก็หลังจากที่ผมเนี่ยได้ลงคลิปตัวที่ทำ Network Setup ในบ้านเนาะเมื่อปีที่แล้วจริงๆก็มันก็ครบปีพอดี <laughs> ระหว่างนั้นเองระหว่างปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหลายๆคนถามเข้ามาเยอะนะว่าเฮ้ยถ้าต้องการระบบแบบนี้หรือว่า currently แล้วเราใช้ระบบแบบนี้เนี่ยมันจะต้องแบบพัฒนายังไงได้บ้าง หรือว่าอยากให้มันเป็นยังไงมี requirement นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยเราก็เลยกลายเป็น <laughs> เหมือนกับคนที่รับปรึกษาระบบ IT ให้กับหลายๆคนในเพจแล้วไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ในวันนี้เนี่ยไหนๆก็ ทำคลิปแล้วก็เลยแบบก็เลยเอาทั้งหมดเนี่ยมาแชร์กันว่าเฮ้ย ว่าถ้าเราต้องการแบบนี้อย่างเงี้ยก็คือเราจะต้องทำอะไรบ้างต้องซื้ออะไรบ้างถึงจะเหมาะกับบ้านเรานะฮะโอเค เอาง่ายๆก่อนเริ่มจากข้อที่1นะฮะเริ่มจากว่าเราสำรวจความต้องการของเราก่อนว่าเราต้องการอะไรบ้างเช่นเราบอกว่าเราส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประมาณ 80-90% ของอุปกรณ์เราเนี่ยใช้สายในการเชื่อมต่อทั้งหมดเลย หรือ ส่วนใหญ่แล้วในบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ทั้งหมดเลยอันนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นตามบ้านทั่วๆไปนะฮะก็จะเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ซะทั้งหมดแหละอันนี้เป็นส่วนใหญ่ไปเลยเนาะ ส่วนน้อยๆตามบ้านอาจจะเป็น power user หรือว่าอะไรพวกนี้ก็คือพวกนี้จะใช้สายกันซะส่วนใหญ่เพราะว่าเอาก็จริงๆแล้วเนี่ย การใช้งานผ่านสายเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าการใช้งานผ่าน Wi-Fi นะเช่นเราบอกว่าอย่างประสบการณ์ที่เคยเจอเนี่ยเราบอกว่า ตอนที่เราไลฟ์เกมอ่ะ ถ้าเราใช้ Wi-Fi อ่ะมันจะมีความหน่วง เยอะกว่าตอนที่เราใช้งานผ่านสายนะเพราะว่าอันนี้อธิบายได้ทางทฤษฎีทาง network เนอะว่า ตัว Wi-Fi เนี่ยครับพวกการเชื่อมต่อแบบไร้สายอย่าง Wi-Fi เองเนี่ย มันเป็นการเชื่อมต่อเขาเรียกว่าแบบ half duplex คือหมายความว่าถ้าเราต้องการส่งและรับข้อมูลอ่ะมันต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งมันไม่สามารถส่งพร้อมกับรับได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราไลฟ์เกมนะฮะ ภาพจากเครื่องเราอ่ะก็ต้องออกถูกปะพร้อมๆกับเกมที่มันต้องออนไลน์อ่ะมันก็ต้องวิ่งเข้ามาที่เครื่องเรา มันต้องวิ่งเข้าออกพร้อมกันอ่ะ อันเนี้ยมันทำให้ ถ้าเราใช้ half duplex ก็คือใช้พวกตระกูลที่เป็น Wi-Fi พวกเนี้ยมันทำให้มันจะต้องรอคนนึงรับแล้วอีกคนนึงจะส่งได้อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆทำให้มันหน่วงเนาะแต่ว่าถ้าเป็นพวกตระกูลพวกสายอย่างอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการเชื่อมต่อแบบ half โทษ full duplex เนาะ full duplex หมายความว่าเราสามารถรับและส่งพร้อมๆกันได้นั่นทำให้สาเหตุที่การหน่วงเกิดขึ้นในการที่เราไลฟ์เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยส่งข้อมูลรับข้อมูลพร้อมๆกันเนี่ยมันเลยมีความหน่วงมากกว่าใน Wi-Fi นั่นเองอันนี้คือเหตุผลที่จริงมันมีเหตุผลอีก หลายอย่างที่สามารถอธิบายเรื่องนี้ได้นะแต่ว่าข้ามไปเถอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะฮะอันนี้ถึงบอกเลยว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่า ส่วนใหญ่แล้วเราทำงานเยอะเนี่ยเราแนะนำให้ใช้สายซะส่วนใหญ่ หรือว่าอีกประเภทหนึ่งที่ใช้สายอย่างเราเองก็ใช้สายเนาะเพราะว่าเราต้องการที่จะโหลดข้อมูลเยอะมาก เพราะว่าเราต้องโหลด footage จาก NAS เอา footage เข้าไปใน NAS อะไรเงี้ยคือมันมี อะไรหลายอย่างนะฮะที่จะต้องใช้bandwidth จำนวนเยอะๆนั้นสายเนี่ยมันมีความเสถียรกว่ามันเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่า Wi-Fi อ่ะเราเดินออกไปจาก access point หน่อย อย่างเงี้ย speed ก็จะต่ำลง แต่ว่าสายอ่ะมันเดินได้แบบ100เมตร55เมตรโดยที่ speed สูงสุดก็ยังเป็น speed สูงสุดเช่น1 กิกะบิตก็ยังเป็น1 กิกะบิตอยู่สัก100เมตรอะไรอย่างเงี้ยสมมตินะ อะไรแบบนั้นแต่ Wi-Fi มันไม่ใช่อ่ะ <laughs> แล้วก็อย่างหนึ่งคือ Wi-Fi ต้องยอมรับว่า ใช่ฮะดู speed แล้วเนี่ยมันสูงกว่า Gigabit Ethernet ที่เราใช้ตามบ้าน แต่ว่าณความเป็นจริงแล้วเมื่อเราเชื่อมต่อ มันไม่ได้แบบนั้นไง เพราะอย่างที่บอกคือระยะเอยสิ่งกีดขวางเอยมันก็ทำให้ speed มันค่อยๆลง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 ไปเรื่อยๆ จน my god transfer ข้อมูลแบบอย่าง footage อันเนี้ย transfer ทีโอ้โห รอไปสิคะคุณผู้ชม อะไรแบบนั้นมันคนที่ทำงานเยอะๆผมแนะนำให้ใช้สายเนาะหรืออีกกลุ่มประเภทหนึ่งคนที่ต้องการจะใช้สายส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็น เครื่องคอมพิวเตอร์ หรือว่าอุปกรณ์อะไรที่มัน stationary คือมันอยู่กับที่อ่ะมันไม่ต้องย้ายไปไหน อันนี้เราแนะนำให้เดินสายจะดีมากนะฮะ เช่นบอกว่าเฮ้ยเรามี PC ตั้งโต๊ะอ่ะแล้วเราคงไม่ได้ย้ายไปไหนละแล้วก็เดินสายแลนมา แล้วก็มาจิ้มอ่ะอย่างเงี้ยก็ทำให้การเชื่อมต่อมันง่ายขึ้นมันดีขึ้นเนาะซึ่งส่วนใหญ่แล้วถ้าเราใช้อะไรที่มันกับ ISP เนี่ยมันก็จะมีช่องสำหรับเสียบ แลนให้เราเพิ่มแล้วแหละ ก็แค่จิ้มมาแล้วก็จิ้มมาที่คอมพิวเตอร์เราอีกฝั่งหนึ่งก็เรียบร้อยเนาะอ่ะอันนี้ก็คืออย่างแรกคือเราต้องสำรวจความต้องการเราก่อนว่าเฮ้ยเราต้องการใช้อะไรบ้างนะฮะอันที่2เนี่ย ดูซิว่าเฮ้ยปัญหาที่เราเจอคืออะไรบ้าง อย่างถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่ติดเน็ตมาอยู่แล้วเนี่ยมันจะเจอปัญหาแหละว่าเฮ้ยบางที Wi-Fi ถ้าเป็นกับ ISP มาเลยเนาะเราไม่ทำอะไรเพิ่มเลยเนาะ เฮ้ย Wi-Fi มันไม่ถึงอ่ะ ใช้ขึ้นไปชั้น2แล้วปุ๊บเฮ้ยทำไมมันใช้ไม่ได้วะหรือว่า ทำไมเราอยู่เยื้องๆหน่อยทำไมสัญญาณมันน้อยมากเลยมันไม่ถึงสักทีอะไรเงี้ยคือมันจะมีปัญหาพวกนี้เกิดขึ้นนะหรือว่าอีกประเภทหนึ่งที่เจอกับตัวมา <laughs> กับ Router กับกล่องของ AIS อ่ะคือ AIS ที่ผมรีวิวไปอ่ะมันจะเป็นตัว Super Mesh เนาะแล้วก็เป็นตัวก่อนหน้า Super Mesh มันจะเป็นตัว Mesh และไอ้ก่อนหน้า Mesh เนี่ยมันคือไอ้ตัวที่เราเจอปัญหานี่แหละคือเวลาเราใช้งานพร้อมๆกันทั้งบ้านอ่ะแล้วเรากดลิงก์อ่ะ มันไม่ยอมโหลดหน้าเว็บสักทีเว้ยคือมันหน่วงมากมันต้องรอโหลดหน้าเว็บนานมากซึ่งตอนหลังเนี่ยไปเจอว่าเฮ้ยปัญหามันอยู่ที่ CPU เว้ยคือ CPU อ่ะมันทำงานไม่ทันมันก็เลย drop package ทำให้บางทีเรากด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 ไปอ่ะมันก็ช้ามันต้องรอโหลดนานมากมันหมุนอยู่นานมากมันถึงจะเริ่มโหลดข้อมูลกลับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือปัญหาที่มักจะเจอได้ซึ่งเดี๋ยวเราจะบอกว่าเฮ้ยปัญหานี้พวกนี้จะแก้ยังไงนะ โอเคสุดท้ายก็คือถามว่าแล้วเราจะต้องซื้ออะไรบ้างโอเค สำหรับตรงนี้นะ ถ้าเป็นบ้านใครที่ใช้ Wi-Fi เป็นส่วนใหญ่นะฮะ ในปัจจุบันเนี่ยเรามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Mesh Wi-Fi ซึ่งผมเคยอธิบายไปแล้วในบล็อกนะฮะ ก็ตามเข้าไปอ่านได้ตรงนี้ อ่ะ อันนี้นะฮะก็เป็นเรื่องของตัว Mesh Wi-Fi เนอะซึ่ง Mesh Wi-Fi ข้อดีของมันคือเราไม่ต้องเดินสาย ซึ่งอันเนี้ยมันจะเหมาะกับบ้านที่มันอยู่มานานแล้วอ่ะ คือมันไม่ได้ตอนก่อสร้างอ่ะ มันอยู่มานานแล้ว เราก็แค่เอา Mesh ไปตั้งตามจุดต่างๆ เท่านี้เราก็สามารถที่จะใช้ Wi-Fi ที่มีความเร็วสูง แล้วก็ครอบคลุม ได้ทั้งบ้านแล้ว ซึ่ง ถ้าการทดสอบง่ายมากฮะ คือ ถ้าเราบอกว่าอินเทอร์เน็ตบ้านเราเนี่ยความเร็ว 500/500 หมายความว่าดาวน์โหลด 500 อัปโหลด 500 อ่ะ เวลาเราตั้ง Mesh ปุ๊บเนี่ย แล้วเรา test อะครับ ทั้งบ้านน่ะควรจะต้องได้ 500/500 ทั้งบ้าน โอเคไหมคือไม่ใช่แบบว่า test 2เครื่องพร้อมกันนะ คือ test ทีละเครื่องนะ ทีละจุดตามบ้านเลย แล้วทุกที่ในบ้านควรจะได้ 500/500 อะไรแบบนั้น หรือว่าใกล้เคียงก็ได้แบบว่า 480 490 หรือว่า 510 520 อันเนี้ยก็เอาให้มันได้ใกล้เคียงอะไม่เอาแบบว่า 20 30 อย่างเงี้ยไม่เอา โอเคไหม อันนี้คือแบบแพงหน่อย แต่ว่าถ้าแบบเฮ้ยงบน้อย ไม่สามารถที่จะทำให้มันครอบคลุมทั้งบ้านได้ขนาดนั้นเนี่ย อาจจะลดจุดลงนิดนึง คือสมมุติว่าเวลาเราซื้อตัว Mesh Wi-Fi เนี่ย มันจะมาเป็นแพ็คเนาะ บางทีอาจจะเป็นแพ็ค2แพ็ค4อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีแล้วอะถ้าเราตั้ง จริงๆเนี่ยมันอาจจะ 2 อาจจะไม่พออะไรเงี้ยอาจจะต้องซื้ออีก 2 เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย แล้วงบมันเริ่มบานและอ่ะทีนี้วิธีแก้ง่ายก็คือเฮ้ยเราก็หาจุดก่อนว่าจุดไหนที่เราใช้งานเยอะ เราก็ตั้งแม่งตรงนั้นเลยนะฮะจุดไหนที่เราใช้งานน้อยก็อาจจะให้มันสัญญาณมันจะอ่อนหน่อยนะทำให้ความเร็วที่ได้มันก็จะน้อยหน่อยแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้บ่อยเนาะแล้วอนาคตเนี่ยเราก็อาจจะซื้อ ไอ้รุ่นเนี้ยอีกมาชุดหนึ่งเพื่อที่จะมาตั้ง node เพิ่มทำให้สัญญาณมันกระจายได้แรงขึ้นเนาะอะไรแบบนี้อันนี้ก็ข้อดีของ Mesh Wi-Fi มันก็คือ 1 คือไม่เดินสาย 2 คือมันก็เพิ่มจำนวน node เข้าไปได้เรื่อยๆตราบใดที่อีรุ่นนี้ยังมีขายอยู่นะฮะแต่ข้อเสียคือ ถ้าเราตั้งไม่ดีหมายความว่าตำแหน่งที่เราตั้งไม่ดีอ่ะมันทำให้สัญญาณเพราะว่า2ตัวมันคุยกันด้วยแบบไร้สายเนาะถ้าสมมติว่าเราไปตั้งตรงที่มันมีเหล็กมันมีกำแพงเยอะๆห่างกันมากๆอย่างเงี้ยทำให้2คนนี้มันคุยกันลำบาก ทำให้ไอ้ตัวที่เป็นตัวรองอะครับเช่นตัวนี้เป็นตัวหลักตัวนี้เป็นตัวรองเนาะทำให้ไอ้ตัวที่เป็นตัวรองอะเมื่อเรา connect เข้าไปหาตัวรองอะ speed ที่เราได้ก็จะน้อย latency ก็จะสูงอะไรอย่างเงี้ยสัญญาณคุณภาพไม่ดีอะครับ เพราะฉะนั้นวิธีตั้งก็คือเราต้องตั้งให้มันใกล้กันพอสมควรนะฮะเพื่อทำให้ speed ที่มันได้อะค่อนข้างโอเค อันนี้ก็มีผลเนาะเรื่องของตำแหน่งในการตั้งนะฮะก็ต้องไปลองดูดีๆนะฮะอันนี้คือความยากของตัว Mesh Wi-Fi ที่เรามองว่า ค่อนข้างจะยากในเรื่องนี้นิดนึงนะฮะซึ่งต้องยอมรับว่า Mesh Wi-Fi สมัยนี้เราว่ามันทำค่อนข้างดีขึ้นแล้วแหละดีขึ้นมากแล้วล่ะน่าจะติดตั้งได้คนทั่วไปอ่ะน่าจะทำได้เองอย่างง่ายดายนะฮะ โอเคอันนี้ก็คือ solution หนึ่งเนาะ ส่วนคนที่นิยมใช้สายนะฮะหนึ่งคือบ้านที่เพิ่งสร้างเนี่ย ส่วนใหญ่ปัจจุบันมักจะมีสายแลนมาให้นะฮะถ้าเป็นตามหมู่บ้านจัดสรรเนาะหรือบ้านที่ไม่มีก็ถ้าอยากได้ ก็อาจจะต้องเสียเงินเพิ่มเนาะแล้วก็ให้เขาเดินไว้ให้เนาะซึ่งถ้าหลักๆที่เขาเดินไว้ให้เนี่ยแนะนำให้ทุกจุดในบ้านนะครับมารวมอยู่ที่ที่เดียวกัน เพื่อจะทำเป็นตู้เหมือนที่ผมเคยรีวิวไปเนาะก็คือทำเป็นตู้ rack แล้วก็มีอุปกรณ์ network อยู่ในนั้น ก็คือจบอยู่ในนั้นเลย แล้วก็ที่เหลือก็เดินใช้จิ้มใช้อย่างเดียวนะฮะอันนี้จะแนะนำมากนะฮะดีมาก หรือว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าโอ้โหอยากเดินเหลือเกิน แต่ว่าไม่อยาก ที่จะเดินเยอะขนาดที่ต้องทำไปจุดจุดเดียวอ่ะก็ได้เหมือนกันก็คือวิธีก็คือไปซื้อ Switch มาค่อยๆต่อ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 อะไรอย่างเงี้ย ก็พอทำได้นะฮะอันนี้มันจะมีปัญหาเรื่องของคอขวดนิดนึงแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้อะไรมากมายก่ายกองขนาดนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้าเป็นแบบ user ธรรมดานะ อะไรอย่างนั้น อันนี้ก็ต้องลองดู ส่วนเรื่องของการเชื่อมต่อผ่านสายเนี่ย อันนี้ถ้าสมมุติว่าพอร์ตไม่พอ เช่นบอกว่าเฮ้ย ตัวกล่องของ ISP อ่ะมีอยู่แค่ 5 พอร์ต แต่ว่าเรามีสัก 7 พอร์ตอย่างเงี้ยที่มันต้องใช้อ่ะ ก็คือมีสาย 7 เส้นเข้ามาแต่ไม่มีพอร์ตเหลืออยู่แค่5พอร์ตอะไรเงี้ย วิธีก็คือเราก็ไปซื้อ Switch มาตัวหนึ่งแนะนำว่าให้ไปซื้อ Switch มาเลยฮะ แล้วก็เอา ของทั้งบ้านนะครับเสียบเข้าไปใน Switch เลย แล้วก็เอาเส้นหนึ่งอ่ะเสียบจากพอร์ตที่ 1 พอร์ตที่ 2 ของไอ้กล่องของ ISP อ่ะแล้วก็ไปจิ้มที่พอร์ตแรกของ Switch เท่านี้เราก็มันคือเหมือนปลั๊กพ่วงครับ <laughs> เออนึกถึง Switch นึกถึงปลั๊กพ่วงฮะประมาณนั้นเลย feeling จะประมาณนั้นนะฮะก็ทำให้ routing ทั้งหมดมันก็อยู่ใน Switch นั่นแหละ ก็จะค่อนข้างดีต่อตัวกล่องของ ISP เพราะต้องยอมว่ากล่อง ISP เนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาให้มันมีความ powerful อะไรมากขนาดนั้น performance ที่สูงมากขนาดนั้นนะฮะงั้น ถ้าเราแบ่งภาระการ switch ข้อมูลต่างๆเนี่ยมาอยู่ในตัว switch เนี่ยก็ทำให้ Router ทำงานเบาขึ้นแล้วกันอะไรแบบนั้น อาจจะงงนะก็ลองไป search ดูได้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปแยกออกมาอีกทีว่าแต่ละชนิดแต่ละ component มันมีอะไรบ้างเนาะ อะไรประมาณนั้นหรือว่าถ้าสมมุติว่าเฮ้ยบ้านเราใช้สายนี่แหละ แต่ว่าเรามี จริง ๆ ไม่ต้องใช้สายจริงๆเหมือนกับว่าเรามี device เยอะมากอะฮะมันจะเจอปัญหาที่ผมเคยเจอที่ผมบอกก็คือตัวแพ็กเกจมัน drop เนาะเพราะว่า CPU มันไม่ถึง วิธีก็คืออันนี้อาจจะต้องไปซื้อ Router ดีๆ มาใช้สักตัวหนึ่งนะฮะอาจจะมันจะแพงหน่อยละอะอย่างเราว่ามันจะแพงอย่างผมใช้ MikroTik RB 4011เนาะก็ ตัวนี้ประมาณ 7,000 กว่าบาท <laughs> คือซื้อมาใหญ่เกินบ้านมากนะฮะไอ้ RB 4011เนี่ยมันน่าจะเหมาะกับ โซโหแล้วอะเออ <laughs> small office แล้วอะ อะไรแบบนั้นนะฮะก็ ลองหาซื้อมาใช้ดูนะฮะพวก Router ดีๆ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราซื้อ Router มาแล้วเนี่ยแนะนำให้เปิดสิ่งที่เรียกว่า bridge mode แต่ว่าอันนี้เนี่ย ถ้าใครไม่เชี่ยวชาญทางด้าน Network เราก็จะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ามันต้องมีการตั้งค่าอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างที่จะลึกพอสมควรนะฮะ อย่างสำหรับเราเองเนี่ยเราจบคอมพิวเตอร์มาแต่เราก็ไม่ใช่สาย Network ตรงๆเนาะ บางอย่างเราก็จะแบบ ไม่ค่อยรู้เหมือนกันขนาด PP ขนาดไอเนี่ยเรื่อง Bridge Mode เนี่ยเรายังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอะอะไรอย่างนั้นอะก็อันนี้อาจจะต้องปรึกษาคนที่มีความรู้ทางด้าน Network นะฮะให้เขาช่วยเรานิดนึง เพราะว่า <laughs> มันก็นะ มันต้อง config อะมันจะลำบากแต่ว่าสิ่งที่ได้จาก Bridge Mode อย่างที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของ latency ที่น้อยลงมากฮะคืออย่างบ้านเราเองเนี่ยใช้ RB4011 เนาะตอนแรกก็คือเสียบ พอร์ตที่ 1 จากตัวกล่องของ ISP เลย แล้วก็จิ้มเข้าไปที่ Router ตรงๆเลยอะ ping มันจะอยู่ที่ประมาณ latency เนาะมันอยู่ที่เรา 4-5 millisecond เนาะแต่ว่าพอเรา เปิด bridge mode อะ ปุ๊บอะlatency มันอยู่ที่ประมาณ 2-3 millisecond ถือว่าเฮ้ยมันค่อนข้างโอเคเลยนะ ถ้าเราบอกมันไม่ได้เสียเงินอะไรเพิ่มอะ แค่เราเปิด bridge mode แล้วเราตั้งค่าอะไรใหม่แล้ว latency เราได้น้อยลงอะเฮ้ยมันดีมากยิ่งถ้าเราเล่นเกมออนไลน์อะมันยิ่งได้เปรียบไงเพราะว่าเรามี latency ที่ต่ำกว่าอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราว่ามัน work มาก ทีนี้ พอเราใช้สายปุ๊บเนี่ยยังไงซะยังไงเนี่ยบ้านเราอ่ะมันจะต้องมีอุปกรณ์ที่มันต้องใช้ Wi-Fi แน่ๆอ่ะสั้นๆ ง่ายๆก็คืออ่ะโทรศัพท์แท็บเล็ตนาฬิกาอย่างเงี้ยที่เป็นสมาร์ทวอทช์เนาะ อ่ะมันก็ต้องมีการเชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่แล้ว แต่ทีนี้ถ้าเราบอกว่าเอ้ยเราเดินระบบสายอยู่แล้วเนี่ยเราบอกเลยว่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi ถ้าคุณมีระบบสายอยู่แล้วนะฮะมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากมากเลยอ่ะการวางระบบ network อ่ะมันเหมือนกับการที่เราไปตัดสูทอะครับสั่งตัดสูทแต่การที่เราใช้สำเร็จรูปอ่ะมันไม่ต่างจากการที่เราไปซื้อสูทตามร้านทั่วๆไป อย่างเงี้ยความเหมาะสมมันไม่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าต้องยอมรับว่าสูทที่ตัด สั่งตัดเฉพาะเราเนี่ยก็ย่อมแพงกว่าสูทที่เราไปซื้อตามร้านทั่วๆไป network ก็เหมือนกันครับถ้าคุณต้องมีความยิบย่อยมากๆในการวางระบบเนี่ย ใช่ฮะคุณต้องเสียเงินเยอะขึ้นแต่ว่าความคุ้มค่าเรามองว่าถ้าคุณใช้งานเยอะมัน happy กว่าปัญหามันน้อยกว่าอะไรเงี้ยมันไม่ต้องมานั่งวอแวอุ้ยปัญหาเยอะแยะมากมายก่ายกองนะอะไรเงี้ยอันนี้เรามองว่าถ้าใครใช้งานเยอะ วางระบบนะฮะสำหรับตอนถัดๆไปเนี่ยใน 3-4-5 ตอนที่ถัดๆไปเนี่ยผมก็จะมาค่อยๆแนะนำอุปกรณ์ network แล้วกันว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างแล้วแต่ละอันเนี่ยมันมีรายละเอียดยิบย่อยยังไงบ้างวันนี้ก็เหมือนมาเป็น intro สั้นๆอีบ้าไม่สั้นแล้วจะครึ่งชั่วโมงเนี่ย <laughs> ให้เข้าใจกันนะครับว่าเฮ้ยแต่ละอย่างมันคืออะไรแล้วถ้าคร่าวๆแล้วถ้าเราต้องวางระบบอย่างนี้ต้องซื้อของยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็อันเนี้ยเป็นเรื่องย่อๆของวันนี้แล้วกันนะฮะ <laughs> โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะฮะช่วงนี้หิวยอดไลค์มากมายนะฮะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่ในตอนหน้าฮะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย